ครับ ช่วงนี้ เป็น ช่วงเที่ยงนะฮะ นะครับ ก็ยังมีพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นะทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ นะครับนี่วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะครับ อากาศ ร้อนมากนะฮะ นะครับท่านที่จะเข้าในโบสถ์ก็ขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับ ท่านที่ไม่เข้าก็สามารถออกซ้ายออกขวาได้ แล้วอ้อม ไปด้านหลังนะฮะทางออก นะครับ ท่านใดจะเข้าไปด้านในนะครับ จะต้องถอดรองเท้านะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำนะฮะ นะครับ ก็ท่านใดไม่เข้าทุกท่านก็สามารถออกซ้ายและขวา ไม่ต้องถอดรองเท้าท่านใดไม่เข้านะฮะวนซ้ายวนขวาได้ นะฮะเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับ ทางลงอยู่ด้านหลัง นะครับ นี่เราให้ชมบรรยากาศตรงทางขึ้นมาจากบริเวณ ด้านล่างนะฮะ ฮัลโหล
Aló, aló.
Welcome to วัดร่องขุ่น
Buenas tardes.
โอเค
Se viene Bob, se viene Bob.
โอ้ good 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 <laughs> เย้พี่น้องชาวต่างชาตินะครับหลายๆชาตินะครับ แล้วก็เล่นกล้องกับเรานะฮะ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะนะครับ นะฮะบรรยากาศดีมากเลยวันนี้นะครับโอเคครับผม ไปดูไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับแน่นไปเลยฮะด้านหน้า นะครับนำบรรยากาศ นี่คือด้านข้างโบสถ์นะฮะที่ให้ท่านได้ชมนะครับนี่ บริเวณด้านข้างนะฮะเราเดินออกมาด้านข้าง นะครับสำหรับท่านใดไม่เข้าในโบสถ์ก็เดินมาด้านข้างก็สวยฮะ นี่ท่านที่เข้าก็ออกมาตรงนี้ก็จะมาใส่รองเท้ามาตรงนี้ฮะทางออกตรงนี้ประตูออกด้านหลัง นี่ครับบรรยากาศด้านหลังครับ สวยมากนะฮะ นี่นำบรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใส นะฮะวันนี้ท้องฟ้า แบบแจ่มใสมากนะครับไม่มีก้อนเมฆบังแต่อย่างใด นะฮะ นี่ครับ ชมบรรยากาศช่วงเที่ยงนะฮะ นี่ครับมาได้ชมบรรยากาศด้านหลังนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ทางลาดนะสามารถ รถวีลแชร์สามารถลงได้ครับ นะท่านใด ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับนั่งวีลแชร์ก็สามารถลงมาได้นะครับ นี่ฮะ มาตรงนี้ท่านอยากไปขวาก็ได้นะครับวีลแชร์ก็ไปได้นะครับ นะหรือท่านอยากลงไปด้านซ้ายก็ไปได้นะครับ นะฮะวีลแชร์ลงได้ครับด้านซ้ายนะฮะแต่ว่าทางตรงนี้วีลแชร์ไปไม่ได้นะครับ คนเดินได้อย่างเดียวนะครับผมโอเคครับ นะครับรถวีลแชร์จะลงมาได้ตรงนี้นะฮะรถวีลแชร์นะครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับมีทางออกมาทางนี้นะเป็นทางของวีลแชร์ นะฮะสะดวกสบายครับท่านใดมาวีลแชร์ผู้สูงอายุผู้พิการ นะครับและมีผู้ดูแลมาสักคน นะฮะวีลแชร์ก็สามารถวนไปได้หมดนะฮะนี่ครับรอบโบสถ์ ถ้าหากท่านเดินท่านก็สามารถลงมาทางลัดตรงนี้ได้นะครับวีลแชร์จะลงทางนู้นนะฮะ ถ้าว่าท่านใดเดินก็ลงมาตรงนี้นะฮะ วนรอบข้างโบสถ์ทั้งซ้ายและขวานะครับวนได้หมดเลยนะครับ ท่าน ไม่ไปไหนแล้วท่านก็ออกทางนี้เลยนะครับ ท่านต้องเดินมาทางนี้ นะครับนี่ ลงมาตรงนี้นะฮะ